ผ้าม่านบัง
ขึ้นรถเดินมานี่แหละ
เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ย
แล้วรถนี้เราไว้ใช้ทำอะไรใส่ของตอนเช้า
ใส่ของตอนเช้าผมที่บรรจุของ
รถจะไปวัดเจ้าตากวัดแก้วฟ้า
โอ้เนี่ย
แล้วมีรถเข็นของหลวงตา
ลงมาใน
แล้วทีนี้เอากระเป๋าเอารถเข็นเก็บไว้ที่ไหน
นี่ที่เราพูด
รถเข็นเป็นลักษณะแบบไหน
รถสี่ล้อ
รถสี่ล้อที่ตอนเช้า ตามตลาด
อาจจะมีคนเก็บไป แต่เราถาม พลเมืองดีมาเก็บ จะได้เจอได้ แล้วสายสืบไปไหนล่ะสายสืบไปที่โป๊ะเรือแล้วเดี๋ยวไปถามหาดู
ให้คุณพระทั้งหมดจงโปรดช่วย บุญอนุโมทนากับแก่สาธุชนคนดี
แต่ว่าบางที
บุญมาบุญแค่ บางคนก็ดีที่เหนียวหมดอะไรก็หมดได้
เดี๋ยวจะไปส่งที่ไหน
ทุกอย่าง
หลวงตาให้พร
บางคนบุญไม่ทำนั่นจะรอขอแต่บุญขอแต่บุญเดี๋ยวก็จะรอคนก่อน
เรียบร้อยครับเดี๋ยวบอกพี่ไปรับเจอแล้ว
ปลูกต้นไม้ตัดต้นกล้วย
แล้วตรงนี้ก็มีแล้วค่ะลองถามค่ะสองแถวจอดเลยนะคะสีฟ้า
จะชัด
ที่สามเลยนะ
หลวงตาช่วยเล่าหน่อยว่าทำไมถึงไปแจ้งความที่โรงพักอะไรมันหาย
ก็รถคันนี้ <laughs> รถเข็นคันนี้
ครับมันยังไง
มันพลัดหลงกับฉันนะ <laughs> แล้วมีคนเก็บมาวางไว้ตรงนู้น กลับมาหาอีกทีเจอ
เรารู้สึกยังไงที่ตำรวจกับนักข่าวช่วยกันตามหาจนเจอรถเข็น
ก็รู้สึก ขอบคุณ บรรดาโยมตำรวจแล้วก็นักข่าวทั้งหลาย ที่ได้
เสร็จนะครับ บุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตบุญหล่อเทียนเข้าพรรษา
ช่วยกันหารถ เจ้าปัญหานี่รถเจ้าปัญหา
ถ้ารถคันนี้หาไม่เจอเนี่ยหลวงตาจะลำบากไหม
ครับก็ขออนุโมทนาครับขอเชิญ
ก็ ลำบากเพราะว่าของใช้อยู่ในนี้เยอะเลย เก็บเอามาด้วย
ครับ
แต่
ในรถเนี่ยมีของมีค่าอะไรไหมคุณตามหลวงตา
ไม่มีค่า อะไรมากหรอก แต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าอยู่ตรงไหนเนี่ย
มีเงินไหมหลวงตา
เดี๋ยวจับอ้อก็ในกระเป๋ามีเงิน1,000 กว่าบาท กระเป๋าอยู่ในนี้แหละ
แล้วทำไมมันถึงพัดหายหลวงตาเพราะอะไรทำไมมันถึง หลวงตาถึงหาไม่เจอ
จะเป็นเพราะฉันลืมมันหรือไงก็ไม่รู้ ฉันเดินขึ้น โยมเรือ เขายกขึ้นมาให้ฉัน
โครงการเข้า
ฉันก็เดินขึ้นเรือเลย
ขอโมทนาครับเปิดสายให้โยมสนใจ
ฉันคงจะ เดินเรื่อยมาเรื่องอ่ะ นะ พอเดินเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาอ้าว
โมทนาบุญ
ลืมรถตัวเอง <laughs> หารถตัวเองไม่เจอเพราะไม่ได้เอามาด้วยไง โยมเขายกไว้มันก็อยู่ตรงนั้นแหละคงจะอยู่ตรงนั้นแหละ ตอนหลังโยม คนไหนไม่รู้เขาเลยยกมา วางไว้ตรงเมื่อกี้
หลวงตากำลังจะมาจากที่ไหนกำลังจะไปที่ไหนอ่ะ
มาจากเกียกกาย
ขอโมทนาครับมาแล้วขอเชิญครับมาแล้วขอเชิญ
กำลังจะไปสนามบินน้ำ ซอย 42 ตรงข้าม
บุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตครับขอเชิญ
ตรงข้าม วังเจ้าฟ้าชายเก่าอะ
หลวงตาอยู่วัดอะไรอะ
วัดแก้วฟ้าจุฬามณี
แล้วการเจอกระเป๋ากับรถครั้งนี้ดีใจไหม
ก็ มีส่วนดีใจเชียวล่ะ ที่ได้เจอของที่หาย